วิธีค้นหาช่องของเพื่อนใน TikTok ทำยังไง มีลูกศิษย์ของครูนะคะมาถามครูค่ะว่า เอ๊ะครูครับจะค้นหาเพื่อนๆในช่อง TikTok ทำยังไงได้บ้าง เพราะว่าเพื่อนๆเยอะเหลือเกินจะเลื่อนหาใช้เวลาเยอะมากๆ โอเค เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ครูจะมาสอนวิธีการค้นหาเพื่อนของเราใน TikTok นะคะ เผื่อบางทีเราอาจจะอยากค้นหาเขาเพื่อไปดูคอนเทนต์หรือว่าไปดูไลฟ์ของเขานะคะ วิธีการทำแบบนี้เลย ให้คุณนะคะเข้ามาที่ หน้าแรกของ TikTok ของเราแบบนี้เลย พอคุณเข้ามาแล้วนะคะ ให้คุณเลื่อนมาดูที่ด้านล่างเห็นไหมตรงคำว่าค้นพบหรือว่ารูปแว่นขยายตรงนี้ ให้คุณจิ้มเข้าไปได้เลยแบบนี้นะคะ จะเข้ามาที่หน้าของการค้นหา นะคะ ให้คุณมองไปที่ตรงนี้เลย ด้านบนสุดเห็นไหม ให้เราจิ้มเข้าไปแล้วพิมพ์คำค้นหาได้เลย เป็นชื่อช่องของเพื่อนของคุณ ไม่ว่าจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษหรือว่าชื่อภาษาไทยก็สามารถพิมพ์ลงไปในนี้ได้เลยนะคะ สมมติว่าครูนะคะต้องการจะพิมพ์หาครูแซนดร้าstudioเป็นชื่อช่องของครูเองนะคะ ก็พิมพ์ที่ตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ครูพิมพ์ไว้แล้วนะคะ ครูก็พิมพ์คำว่าครูแซนดร้าstudioได้เลย พิมพ์เสร็จแล้วคุณจิ้มไปที่ตรงคำว่าค้นหานะคะ ก็เขาก็จะพาเราเข้ามาที่ช่องของเพื่อนที่เราค้นหาตามข้อความที่เราพิมพ์ไว้เลย จะเจอนะคะช่องของครูเขาจะแยกเป็นหมวดหมู่ให้กับเรานะคะ จะเป็นคลิปวิดีโอยอดนิยม หรือว่าจะเป็นผู้ใช้เป็นวิดีโอ หรือว่าเป็นเสียงหรือว่าเป็นไลฟ์นะคะ หรือแม้กระทั่งแฮชแท็กนะคะเขาก็จะโชว์ให้กับเราแบบนี้เลยคุณก็เลือกดูนะคะว่าคุณจะเลือกดูรูปแบบไหนในคำค้นหาที่คุณค้นหามา ถ้าสมมติว่าครูนะคะจะค้นหาตรงชื่อผู้ใช้ครูก็จิ้มไปที่แท็บของชื่อผู้ใช้ แล้วครูก็จิ้มเข้าไปนะคะที่ตรงชื่อของครูแซนด้าที่ตรงกับชื่อช่องของเพื่อนที่เราต้องการจะค้นหา เขาก็จะพาเรามาที่ช่องของเพื่อน แค่นี้นะคะเราก็สามารถเข้ามาดูคอนเทนต์ของเพื่อนที่เราต้องการจะค้นหาได้เลยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะได้เทคนิคดีๆเกี่ยวกับการตัดต่อหรือว่าได้เทคนิคดีๆเกี่ยวกับการเล่น TikTok นะคะคุณค้นหาตรงนี้เป็นชื่อครูแซนด้าได้เลยนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ของครูมีประโยชน์นะคะ ครูฝากคุณช่วยแชร์ไปให้กับเพื่อนของคุณที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูแซนด้าสวัสดีค่ะ